พี่มุกสวยมาก ชาลอตก็สวย เว้ยทำไมกล้อง มันจะบังเขาอ่ะอุ้ยติดกล้องคนอื่นแล้วว่าทำไงดี อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ หนูขยับ เอาห่างจนจะตกบันไดแล้วอ่ะ อุ้ยอุ้ย ไปแล้ว ศิลปินไม่ให้พื้นที่เราเลย ยังไม่ใส่อีกเหรอ จบ ไม่ถือแล้ว เดี๋ยวถามให้ค่ะ เดี๋ยวถามให้เดี๋ยวถามให้ เดี๋ยวน้องหาร้านสระผมก่อนทุกคนเดี๋ยวหนูถามให้ อุ๊ยไปหมดแล้วติดกล้องทุกคน
พรุ่งนี้เดี๋ยวขนมมาให้หนูสัญญา
เอา แล้วถ้าไม่ไปอ่ะถ้าทำก็ไม่ได้สินะ ถ้าเขาถามว่าวันนี้เปิดร้านไหม
ไม่เปิด
ไม่เปิดไม่เปิด
แอบมองด้วยความปวดร้าว
ไม่เปิดนะคะทุกคน ชาลอตสวยจังเลย ไม่ได้ มองที่ไหนเลยมองแต่ชาคนเดียว เอาสิ มาถูกจังหวะซะด้วยนะ <laughs> ไม่เกี่ยวกับฉัน ใครจะต่อยกัน เมื่อกี้แบมไพลินเดินผ่านค่ะ เฮ้ยพี่โม สวยมาก พี่โมสวยมากทุกคน พรุ่งนี้มีงานมิสแกรนด์สกลนครเนอะทุกคนที่เซ็นแจ้ง
ที่หนูขับรถมาเองเพราะว่าหนูขี้เกียจต้องไปวนรับคนอื่น เลยขับเองประหยัดเวลาดีกว่า มีคนถามว่าทำไมเดินกองไม่รับพี่ชายเลย นี่คือเหตุผลนะคะ ไปสระผมก่อน แป๊บเดียวสระผมแป๊บเดียวกลับมาเลย อยู่กลับมาทันแน่นอนนั่งวินไปแปดนาที ไม่ใช่ อย่าเพิ่งขึ้น
งง บอกเขา ต้องแว้นไปละมั้งรถติดนะ เยี่ยมจริงๆ ไม่มี ไม่มีขยะ ฝากหน่วยฝากหน่วย เราจะกลับมาอีกเหรอ เขาไปนู่นแล้วเขาย้ายไปนู่นแล้ว
ไม่ใช่เขายกเร็วเราไม่แย่งที่เขา
เขายกแล้วมันจะเสยหน้า ไม่อยากเสยหน้าตรงนั้นมันมัน
ถึงพี่ชามากเลยอ่ะ
ติดติดกี่ตัว เยอะมาก หนูให้ยืม หนูให้ยืมไหมแบตจะหมด
ถ่ายก็ต้องถ่ายแบตก็จะหมด
ยังไม่หมดยังไม่หมด
พรุ่งนี้มีงานที่เซ็นแจ้งค่ะ
เหลือตัวหนึ่ง
final มิสแกรนด์สกลนคร
แจ้งสว่าง
ที่ที่เซ็นแจ้ง เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ เวลาหนึ่งทุ่ม
ขับมอเตอร์ไซค์ไป ขับมอเตอร์ไซค์ไปไหม
พี่โมมาอีกแล้วพี่โมมาอีกแล้วสวยมาก
ขับไหมยืมได้
ผมค่ะ แกค่าหน่อยแกค่าหน่อย ปวดหัวว่ะ
มากไปตักหาเรียก